วันนี้นะครับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
ค่ะขอรับทุกท่านนะคะเข้าสู่
เป็นสัตว์ที่มนุษย์เลี้ยงไว้ใช้งาน แต่ว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ล้วนแต่รักชีวิตของตนทั้งนั้น
ได้นำโคมามอบให้กับ พี่น้องคนพิเศษของเราชาวจังหวัดนราธิวาส
ครัวจะได้แม่วัวหรือว่าแม่โคกระบือเนี่ยไป2ตัวขยายพันธุ์ได้ลูก จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ นายกน้องวัวอยู่บนรถเหมือนเดิมนะคะ เรียนเชิญท่านผู้ว่า
เลยหน้าเวทีนะคะ
นายก
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะคะก็วันนี้จะ ให้อาหาร น้องๆโคกระบือนะคะ
ใช่ ค่ะท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยวันนี้มาในนามของประธานแม่บ้านมหาประชาคมคนตาบอดไทยแล้วก็ทุกหัวหน้าส่วนราชการค่ะแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน ลมจะแรงจะส่งมอบนะคะ น้องวัวนะคะ มอบโคกระบือให้กับคนพิการทางการเห็นและครอบครัวเพื่อที่จะให้ถ่ายภาพได้สวยงามนะคะ
นับหนึ่งสองอีกหนึ่งภาพครับ นับหนึ่งสอง
วาสนะคะแล้วก็ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนราธิวาสที่15 ครอบครัวได้รับไปในวันนี้นะคะจะได้ไปขยายพันธุ์ออกลูกแล้วก็ท่านก็จะได้ขายลูก
วันนี้เราก็มามอบโคให้กับคนตาบอดและครอบครัวที่จังหวัดนราธิวาสทั้งหมด 15 ครอบครัว ครัวเรือนละ 2 ตัวรวมโคที่นำมามอบในวันนี้ทั้งหมด 30 ตัว มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้คนตาบอดนำโคที่ได้รับมอบ ไปเลี้ยงสำหรับการขยายพันธุ์ ซึ่งโคที่ได้รับมอบในวันนี้ สำหรับแม่พันธุ์ ได้มาจากการ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ที่กรุงเทพมหานครครับ ก็ดีใจแล้วก็แสดงความยินดีแทนพี่น้องคนตาบอดในจังหวัดนราธิวาสด้วย แล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์อยากให้ขยายพันธุ์จาก แม่โค2ตัวกลายเป็น4 6 8 10 ขยายไปเรื่อยๆนะจะได้ เป็นอาชีพที่ยั่งยืนและมั่นคงครับ